สวัสดีจากญี่ปุ่นค่ะ Mama สรุค่ะ จากช่องสรุอินโตเกียวแม่บ้านญี่ปุ่นนะคะ วันนี้จะพามาดูงานโอมัตสึรินะคะ ของเด็กญี่ปุ่นนะคะ
こんにちは。
ที่โรงเรียนประถมค่ะ มีชื่องานว่าอาคาริมัตสึริค่ะ
はるちゃん。
เดี๋ยวไปเดินดูกันค่ะ
お祭り。オッケー。
งานนี้นะคะจัดที่โรงเรียนค่ะ ก็จะเป็นคล้ายๆลักษณะโคมไฟนะคะ แล้วก็จะจุดเทียนไว้ข้างในค่ะ พอตอนกลางคืนนะคะ ก็จะสวยมากๆค่ะ งานนี้นะคะเป็นงานฝีมือของพี่ๆป สาม ค่ะ
面白い、面白い。
แต่ก็ให้นะคะ
猫を見て。
น้องๆรุ่นน้องนะคะ เข้ามาดูกันได้ค่ะ
あやちゃん、猫ご飯を見て。はるちゃん見る？猫ご飯。
อันนี้นะคะก็เด็กๆก็วาดรูปเป็นเนโกะนะคะ วาดรูปแมวกันค่ะ
かわいい。
อันนี้ก็ของพี่ริวค่ะ อันนี้พี่ริววาดนะคะ
プリン。これは鬼、鬼。 <laughs> 誰、誰、鬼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 。あら、鬼。
งานนี้นะคะก็จะมีพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ มาดูด้วยค่ะ ก่อนเข้างานนะคะ ทางโรงเรียนก็มีการวัดไข้ด้วยนะคะ เพราะว่าก็ยังกังวลเกี่ยวกับโคโรนาไวรัสอยู่ค่ะ
綺麗ね。あの綺麗。あのここ見ろ、ピヤ。
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ ก็สวยมากๆเลยค่ะโคมไฟที่เด็กๆทำนะคะ
こっち見ろの、こっち見ろ。
ก็ Mama ก็เดินดูรอบๆนะคะ กับอายะจังแล้วก็ฮารุจังค่ะส่วนพี่ริวนะคะ ก็เดินไปดูกับเพื่อนๆแล้วค่ะ ถึงจะเป็นงานโรงเรียนเล็กๆนะคะ แต่ทางโรงเรียนนะคะ ก็ให้ความสำคัญกับความปลอดภัยมากเลยค่ะ เห็นมีรถดับเพลิงมาจอดรอด้วยนะคะ ก็เป็นการป้องกันนะคะ เพราะว่างานนี้มีการจุดเทียนไขค่ะ ถือว่าเป็นการป้องกันที่ดีเลยนะคะ
これ見る？
ไอเดผู้ใจเดอารุใจเด จำเปิดสิลูกいいよ、いいよ、さんでいいよ。
งานวันนี้นะคะ ก็ถือเป็นงานแสดงผลงานนะคะ ของเด็กๆป สาม นะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ พอเสร็จจากงานนะคะ ก็พาเด็กๆมากินข้าวกันนะคะ ก็มืดพอดีนะคะ ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วค่ะ วันนี้นะคะ Mamaก็พามาดูกิจกรรมนะคะ ของโรงเรียนประถมญี่ปุ่นนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ